สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่คิดถึงนะครับ ผมไชโยโชว์พระ หรือเทพบุตรพระเนื้อดินนะครับ วันนี้มีพระสมเด็จ มาอวดเพื่อนๆอีกแล้วหนึ่งองค์นะครับ สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่า เพราะว่าคาบกุนั้นยังไม่ค่อยมีหรือว่ามีน้อย หรืออาจจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ เพราะว่าทรงพิมพ์นั้นก็ออกไปทางบางขุนพรหมอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นวัดระฆังยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ พระองค์นี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มเป็นเกือบสองเท่านะครับ แต่เราเอาแค่บางขุนพรหมก็พอ พระองค์นี้เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อออกไปทางฉ่ำน้ำมันนะครับ ออกไปทางน้ำมันเยอะไปหน่อยนะครับ มีความฉ่ำ มีความเขาเรียกอะไรนะ ใส แล้วก็มีความเก่า ความเก่าก็คือความหม่น ออกดูหม่นๆนะครับ สีออกหม่นๆ แสดงถึงเป็นความเก่า อายุเป็นร้อยปีนะครับ พระองค์นี้มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ แต่ว่าต้องใช้กล้องส่องนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ฐานแซมหรือว่าฐานคู่นะครับ เพราะเรื่องพิมพ์นั้นเราไม่สันทัดนะครับ ก็เป็นเนื้อที่สวยสดงดงามอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นเนื้อที่แปลก ก็เลยบูชามานะครับ เพราะว่าพยายามเช่าเนื้อพระที่มันหลากหลายกันไว้นะครับ เราจะได้มีตัวเลือกที่เยอะๆ พระองค์นี้ก็เป็นเนื้อที่มีอยู่องค์เดียวนะครับ ที่ผมมีนะครับ ก็เลยมาโชว์เพื่อนพ้องน้องพี่ให้ชมกันนะครับ ก็เพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนที่รู้นะครับ หรือว่ามีเหมือนกันนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นคุยกันนะครับ วันนี้ผมไชโยโชพระ ก็ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตามนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมหรือว่าฐานคู่นะครับ ไม่ทราบนะครับ ก็เป็นเนื้อที่สวยนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อสวยมาก พระมีความคม มีความลึกนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ